อยู่กับรถคันนี้ครับผม BMW นะครับ F สามสิบ Series สามนั่นเองครับผมตัวนี้เป็น สามสองศูนย์ ไอ นะครับผมคันนี้นะครับผมกำลังจะ run ไปถึง stage สอง สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมอยู่กับผมบู Autobahn ครับที่ Autobahn Thailand ครับวันนี้ก็อยู่กับรถคันนี้ครับผม BMW นะครับ F สามสิบ Series สามนั่นเองครับผมตัวนี้เป็น สามสองศูนย์ ไอ นะครับผม ด้วยความที่ลุคเขาเนี่ยแต่งมาเรียบร้อยแล้วผมเขาเพิ่มกำลังเขาเรียกว่าเพิ่ม performance ให้กับรถยนต์นั่นเองนะคุณผู้ชมครับก็ติดตั้งของด้านข้างผมเลยนะครับผมก็คือมีกรองอากาศครับ MST นะเพื่อเพิ่มแรงม้าประมาณ สิบถึงสิบห้า ตัวครับให้ดูดอากาศได้มากยิ่งขึ้น เพื่อไปปั่นความแรงในเครื่องยนต์ได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองครับผมต่อมาครับผมอินเตอร์ครับผมอินเตอร์คูลเลอร์ตัวนี้ก็เป็นเรื่องเหมือนเป็น Wagner ครับเป็นแบรนด์ชื่อดังอยู่แล้วครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ ผมเคยดูกราฟนะครับแล้วก็เคยใช้งานตั้งแต่หลายๆแบรนด์ที่เคยจูนมาทั้งทีทีอะไรต่างๆนะครับผมตัวอุณหภูมิเนี่ยหายไปครึ่งต่อครึ่งแล้วคุณผู้ชม แล้วก็ทำให้รถเหนียวขึ้นในการเขาเรียกว่าจูน stage ต่อต่อไปในในอนาคตครับคันนี้นะครับผมกำลังจะ run ไปถึง stage สองนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวมีdownpipe มาอีกนะครับผมคร่าวๆฝากติดตามคันนี้นะผม F สามสิบ นะครับผม ซี สาม สามศูนย์ ไอ คันนี้อาจจะแตะถึง สามร้อยกว่าม้าครับผมขอบคุณครับโย่ ครับคุณผู้ชมครับผม F สามสิบ คันนี้นะครับผมเป็น สามศูนย์ ไอ นะครับก็เราได้ทำการจูนนะครับผมจากของเดิมเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบ ม้าเนี่ยเป็น สามร้อย ม้านะครับผมแล้วก็ลงลงถนนนะประมาณ สองร้อยหกสิบ นั่นเองนะครับคุณผู้ชม แล้วก็มี Wagner นะครับผมมี charge pipe นะครับผมมีdownpipe มีท่อ แต่งจากสำนักเราเนี่ยครับใส่ไปเรียบร้อยนะครับผมด้วยความที่แรงม้าเยอะขึ้นขนาดนี้นะครับผมก็ต้องเขาเรียกว่าบวกกับความปลอดภัยที่ต้องดีมากขึ้นด้วยการเปลี่ยนเบรกด้านหน้านี้นะครับผม M Performance นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับด้านหน้า M Performance เนี่ยครับปั๊มหน้าเป็นสี่ pot นะครับผมหลังสองนะครับผมแล้วก็จานเนี่ยก็จะเป็นจานแบบนี้เลยนะคุณผู้ชมเท่ๆนะครับผมจะช่วยให้คุณเนี่ยเบรกได้ดีมากขึ้นนะครับผม โอ อี เอ็ม ของทาง ตัว M นะครับผมก็เป็น Brembo ผลิตให้นั่นเองครับอย่างที่เห็นโลโก้ด้านหน้ามีคลิปของ Brembo มาแล้วก็มีเซ็นเซอร์เบรกหน้าหลังมาให้ครับผมอย่างละตัวนะครับผมด้านหน้าหนึ่งด้านหลังหนึ่งนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะผมว่าเบรกชุดนี้นะครับผมอยู่ในรถคันนี้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวมีรีวิวการขับขี่นะครับผมว่ามันดีขึ้นไหมครับแล้วก็จูนมาซิ่งขึ้นแรงขึ้นไหมผมทำ pop and bang นะครับก็คือเสียงตดปับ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 นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับ ชมกันเลยฮะ ครับคุณผู้ชมครับผมก็เราไปลองรถกันมาเรียบร้อยแล้วผมก็วิ่งดีขึ้นมากๆแตกต่างกับตอนเดิมมากๆนะครับผมเรื่องอัตราเร่งนะครับผมแล้วก็เสียงความเร้านะครับผมของท่อที่ทำไปดาวไปนะครับผมแล้วก็ตัวเขาเรียกว่าที่เราไปจูนมานะครับผมเพิ่มมาเป็นแบบว่าจากหนึ่งร้อยเก้าสิบในเครื่องนะครับเป็นสามร้อยนะครับผมลงเครื่องนะครับลงพื้นนี่ประมาณสองร้อยหกสิบนะครับผมโหแตกต่างดุดันสุดๆเลยนะครับผมแล้วก็คันนี้เนี่ยคือเสียงตดป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะลั่นมากๆนะคุณผู้ชมครับเสียงกรอง MST ครับผมดูดฟิวฟิวฟิวเพิ่มเพิ่มความ flow ให้รถคันนี้นะครับผมก็ perfect มากๆครับผมแล้วก็เบรกเนี่ยคือสุดยอดแล้วผมของทาง Mperformance เนี่ยครับสีแดงนั่นเองนะคุณผู้ชมโอเคครับผมก็ คันนี้ก็จบเรียบร้อยแล้วผมขอฝากด้วยนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดครับสนใจที่จะจูนรถนะครับผมจูน อี ซี ยู นะครับผมจูนให้แรงขึ้นนะครับจูนให้ประหยัดน้ำมันนะครับแต่ถ้าเท้าหนักก็ ไม่ประหยัดแล้วครับคุณผู้ชมโอเคให้แรงม้าเยอะขึ้นขับสนุกมากขึ้นนะครับผมแล้วก็ใส่พวกฮาร์ดแวร์ต่างๆพวกท่อนะครับผมกรองอากาศนะครับผมเบรกนะครับผมช่วงล่างต่างๆครับติดต่อมาได้ผมที่ ไลน์ แอด แอท ออโต้บาร์ นะครับผมแล้วก็ฝาก YouTube Channel นะครับผม Facebook ไอ จี TikTok นะครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติ๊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 งนะครับ Autobahn เว้นวรรคไทยแลนด์นะครับผม Autobahn เว้นวรรคไทยแลนด์นะครับผมกดไลค์ให้เราด้วยนะฮะเราตั้งใจ follow พวกเราทีครับผมผมครับโอเคครับผมวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนกับรถแรงๆคันนี้นะผมสามสองศูนย์ ไอ นะผม แตะสามร้อยม้าครับผมคุณผู้ชมไปก่อนฮะผมครับผมวู้ฮู้